สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรศในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่10กันยายน2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung @มวยดังสมัครฟรีรับยุสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่10กันยายน2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับพัชนีมีจันทร์นะครับทำหน้าที่ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ต้องบอกว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึง2คู่เลยครับไฮไลท์น่าจะอยู่คู่ที่2นะครับเนื่องจากว่าเป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่10นะครับของไฮไลท์ก็น่าจะอยู่ที่คู่ที่2ของงานในวันนี้นะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1นี้เป็นการชิงอันดับ3นะครับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่10นะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับ3ไปครองทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับ4ไปครองนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับลูกฟุกเทศบาลสีเตี้ยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับหรือว่าเกียรติไพศาลนะครับพิกัด125ปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับทั้งคู่นี้มา 125.4 ลดไปคนละ 0.4 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปลุกเสกอาจจะดูได้ลอยกว่าได้เหลื่อมได้ลอยนิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนนี้เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางนะครับมีหมวดดับลำปางนะครับร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเพชรเข่าครบเครื่องเปิดเกมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ถูกคัดมาให้เป็นตัวเต็งนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดตัดเชือกนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับนพเดชช.5 พยัคฆ์มาครับก็ทำให้ได้แค่ฉีกอันดับ3นะครับแต่ว่าฟอร์มก่อนหน้านั้นถือว่าฟอร์มดีมาตลอดเลยนะครับ ชื่อมวยดูดีนะครับกระดูกมาก่อนครับ 3ฟอร์มหลังนี้ก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟในไฟล่าสุดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปลุกเสกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ส.พงษ์อมรนะครับมีเสี่ยมอนพักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นแล้วก็มีทางด้านเสี่ย จากโก้ VIP นะครับให้การสนับสนุนทางด้านปลุกเสกนะครับปลุกเสกนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องและสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าดันแทงแรงนะครับหมัดศอกดูแลแล้วก็อันตรายเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่ไม่ค่อยจะเสียเปรียบรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ดูได้ลอยด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับฟอร์มดีมาตลอดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามาสะดุด แพ้ไฟล่าสุดในรอบตัดเชือกนะครับแพ้ก็เลยได้แค่ชิงอันดับ3นะครับวันนี้ก็มาเจอกับรุ่นพี่กระดูกดีอย่างเพชรลำพูนนะครับแต่ว่า ทางด้านปลุกเสกจะดูได้ลอยเรื่องส่วนสูงได้ลอยเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา2-1เลยนะครับดูว่าชื่อมวยดูดีกว่านะครับประสบการณ์ดูมาก่อนนะครับ อพรรษามวยดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบช่วงนี้นิดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมมองว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับ มวยรอบของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10นะครับเป็นการชิงอันดับ3นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคา2-1ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2นี่เป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่10นะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับ1นะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับ2ไปครองครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือแก่นพิทักษ์นายาปักวิวนะครับหรือว่าเพชรขอนแก่นนะครับเกียรติจันเขียวนะครับหรือว่าช.5พยัคฆ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5พยัคฆ์นะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือม้าเหล็กแดงเขาทรายนะครับพิกัด125ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงแก่นพิทักษ์มา125ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชนี่มา 125.8 ลดไป 0.8 นะครับคุณนี้ความสูงความยาวนี่ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับแก่นพิทักษ์จะลอยกว่านิดๆนะครับ แก่นพิทักษ์นะครับ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเที่ยวนี้ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยนะครับเดิมทีนะครับ ช่วงแรกๆของทางด้านแก่นพิทักษ์ก็จะมาฝากฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5พยัคฆ์นะครับก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งมาเจอกับนพเดชซึ่งนพเดชนะครับเป็นมวยของค่ายมวยช.5พยัคฆ์อยู่แล้วนะครับถ้ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันนะครับก็อาจจะรู้กลยุทธ์นะครับหรือว่ารู้แผนการชกบนเวทีนะครับจึงต้องทำให้การ จึงต้องเปลี่ยนค่ายฟิตซ้อมใหม่นะครับแก่นพิทักษ์ก็เลยไปฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีคุณอภิชาติแก้วขจรนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแก่นพิทักษ์นี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับอาวุธเร็วหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายฟอร์มสดร่างกายดีแล้วก็ดูได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับชนะทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดเหลือหลายเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับปทุมธานีมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านแดงขาวทรายผู้ช่วยโปรโมเตอร์นะครับให้การสนับสนุนทางด้านนพเดชอยู่นะครับนพเดชนี่เป็นหมามืดเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ถูกมองว่าอยู่นอกสายตานะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เดินทางมาถึงเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับถือว่าเป็นม้ามืดในรอบนี้เลยนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีคล้องตีรุนแรงหมัดศอกส่วนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับฟอร์มสดเช่นเดียวกันนะครับไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็สดไม่แพ้กันนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีนะครับแต่ว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแก่นพิทักษ์จะดูได้เปรียบนะครับดูมาก่อนแล้วก็ดูวันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมบรรยากาศหน้าเสือต่างๆนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชนี่น่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับมาค้ำหน้าเสือแล้วก็เสี่ยชายนะครับเป็นโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในวันนี้ด้วยนะครับดูว่าบรรยากาศนะครับหน้าเสือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอาจจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าคู่นี้เคยฟิตซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันนะครับก็อาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็ต้องดูชกประกอบนะครับคู่นี้ต้องแนะนำว่าดูชกประกอบนะครับแต่ถ้ามวยคู่คี่สูสีนะครับผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมต่างๆดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเสี่ยชายสุโขทัยมากำกับหน้าเสือที่มุมนะครับดูว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับคู่คี่สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแก่นพิทักษ์นายาปักวิวนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแก่นพิทักษ์เป็นต่ออยู่ในราคา5-4ล่าสุดเหลือ19นะครับเรทหลังชั่งนะครับล่าสุดนี้เปิดเหลืออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแก่นพิทักษ์เป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับก็ดูว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับก็แต่ว่าผมยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือดูไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับวันนี้ มีเสี่ยชายสุโขทัยไปกำกับหน้าเสือที่มุมนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับแล้วก็คว้า แชมป์มวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10มาครองได้สำเร็จนะครับคู่นี้เรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแก่นพิทักษ์เป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5 พยัคฆ์ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองกันนะครับแดงเขาทรายนะครับหรือว่าช.5 พยัคฆ์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์นะครับหรือว่าชื่อเก่าไอ้แหลมลูกเขานายังนะครับพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านี้ทั้งคู่มา102ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้มาเข้าเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเดิมทีขึ้นรายการไว้จะเป็นทางด้านเพชรสมหมายสสมหมายนะครับป้องกันแชมป์กับยอดศิลาช.5 พยัคฆ์นะครับแต่ว่าล่าสุดยอดศิลานะครับเป็นฟรีนะครับ การฟิตซ้อมเต็มตัวไม่เต็มร้อยนะครับจึงต้องถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงดึงคู่นี้เอาออกไปเลยนะครับแล้วก็เอาทางด้านเพชรเมืองกันนะครับแดงขาวทรายนะครับมาเข้าเวรแทนโดยการชกกับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์ชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่นี้ก็มา102ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนะครับคู่นี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองกันนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์นะครับปทุมธานีมีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีแดงขาวทรายนะครับให้การสนับสนุนนะครับเพชรเมืองกันนี่เป็นมวยขวานะครับ ประเภทครบเครื่องอาวุธรุนแรงนะครับเตะขวาต่อยขวาเจาะยางหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับอาวุธหลากหลายนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับผมดูว่าชื่อมวยมาก่อนครับแต่ว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองกันมีชนะน็อกยก4แสงสุรีนะครับสิทธิ์แก้วประยูนที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนใจเด็ดสอร่มเย็นที่ราชดำเนินล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนกับนีโน่พยัคฆ์อรุณนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไฟ1ไฟนะครับไฟล่าสุดนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ท่าแสะยาสัตว์นะครับมีเสียตู่ท่าแสะยาสัตว์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับไม้แหลมนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางแทงยัดไส้แรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดเลยนะครับรูปร่างดีด้วยชกกับใครนี่ไม่เคยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมมีชนะคะแนนเพชรกรนะครับเกรกเตอร์ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์นะครับที่จังหวัดชุมพรล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรนารายเชิดต่อรามอินทรานะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องชื่อมวยนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับแล้วก็เป็นประเภทอาวุธรุนแรงนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกอาวุธรุนแรงเลยนะครับต้นๆถือว่าอันตรายแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับดูว่าใหญ่กว่ายาวกว่าสูงกว่านะครับถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับโดยเฉพาะลูกขวางแทงค้ำแทงนะครับไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรเมืองกันได้เตะขาต่อยหมัด ออกอาวุธรุนแรงได้ถนัดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์น่าจะอาศัยความสูงความยาวขวางค้ำแทงนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยช่วงนี้ร่างกายดีด้วยนะครับเรทนะครับหลังจากชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองกันเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับผ่าน3ยกแล้วไม่หลับไม่หล่นน่าลุ้นครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung @มวยดังนะครับสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดกิติทอเทพสุทินนะครับหรือว่าเต้ยจ่าติ๊กอุบลหรือว่าพญาหนอนยิมนะครับหรือว่า PQC เสมิงเชียงใหม่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้าน มนพิชิตนะครับแดนเซนจิวรี่นะครับหรือว่า TBM ยิมนะครับพิกัด124ปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมนพิชิตนี่มาเข้าเวรแทนนะครับแทนทางด้านพรพระสังเชษทุ่งว่านะครับก็การเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับ เมื่อช่วงเช้าคู่นี้ชกกันในพิกัด 124 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าก็ทางด้านฝ่ายแดงยอดกิติมา 124.2 ลด 0.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินพรมนพิชิตนะครับมา 124 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปัดหัวตัวเท่า ทางด้านฝ่ายแดงยอดกิตินี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับเที่ยวนี้ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับปทุมธานีมีเสชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์เป็นหัวหน้าคณะนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับยอดกิตินี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีเตะหนักต่อยแรงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายกระดูกดีนะครับแต่ว่าดูว่าความเชื่อถืออาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเคยโดนไล่ลงในยกที่2ในการชกกับเมโทนะครับไก่ศิลภพบ็อกซิ่งที่เวทีรังสิตนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ดูว่าความเชื่อถือไม่ค่อยดีนะครับแต่วันนี้ได้เปรียบเรื่องสีเสื้อนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยนะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ มนพิชิตนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับมีเสียตั้มกิรติเจริญลาภนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินปั้มจับตีล็อกลัดปัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะ3ฟอร์มหลังนี้ก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนพรพระสางเชษทุ่งว่านะครับรู้ตัวประมาณ2วันนะครับแต่ว่าก็มีการฟิตซ้อมเตรียมรอรายการอยู่แล้วนะครับแต่ก็ถือว่ายังเป็นรองเรื่องการเตรียมตัวอยู่ดีนะครับวันนี้นะครับเรทหลังจากช่างนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกิติเป็นต่ออยู่ในราคา5-3ครับชื่อมวยดูดีกว่ากระดูกมวยดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวด้วยนะครับแต่ว่าความเชื่อถืออาจจะดูเป็นรองนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกิติทอเทพสุทินนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับดูว่าบรรยากาศก็อาจจะไม่เสียเปรียบนะครับแต่อาจจะเสียเปรียบในชื่อของนักมวยนะครับยอดกิติที่ความเชื่อถืออาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องประสบการณ์มวยกระดูกมวยก็ดูดีกว่าด้วยวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้าน มนพิชิตแดนเซนจิวรี่ไปได้แบบสนุกนะครับแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนด้วยนะครับเพราะว่าความเชื่อถือของทางด้านฝ่ายแดงก็อาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกิตินะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกิติทอเทพสุทินครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับ มวยรอบมาบินครั้งที่10ชิงอันดับ3นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับเลทหลังช่างเป็นต่ออยู่ในราคา2-1ครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1ครับฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดจะตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ